สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพระเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนทับทิมพม่าค่ะที่ประดับไปด้วยเพชรเกสรด้วยนะคะ เม็ดทับทิมนะคะจะเป็นการเจียระไนหน้าเม็ดค่ะ สีสวยมากๆนะคะ เป็นสีชมพูอมม่วงแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเพชรนะคะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.24 กะรัตนะคะ หรือ 24 ตังค่ะ ตัวเรือนทองคำนะคะ เป็นทองคำ 75% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 7.54 กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ 54 ขนาดหน้ากว้าง 2.5 คูณ 1.3 เซนติเมตรนะคะ วงนี้ค่ะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นค่ะ เม็ดทับทิมนะคะ แต่ละเม็ดคือสีสวยมากๆนะคะ เจียระไนหน้าเม็ดนะคะ ทั้งแถวบนแถวล่างแล้วก็เม็ดตรงกลางนะคะ เป็นทับทิมรูปทรงหยดน้ำ2เม็ดแบบนี้ค่ะ ส่วนเพชรเกสรที่ประดับนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่น้ำประมาณ 9798 สวยขาวใสเล่นไฟมากๆวิบวับแบบนี้เลยนะคะ ตัวเรือนทองคำนะคะ ทองคำก็หนาแข็งแรงค่ะ สามารถปรับไซส์ได้ แล้วก็วงนี้ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันค่ะ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ซื้อไปเอาไปใส่ออกงานแบบนี้ได้เลย รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวงนี้นะคะก็เป็นแหวนทับทิมพม่าเช่นเดียวกันค่ะ แต่วงนี้นะคะจะเป็นทับทิมเม็ดเดี่ยวที่เม็ดใหญ่นะคะ เป็นการเจียหลังเบี้ยค่ะ สีชมพูอมม่วงแบบนี้เลย แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ ตัวเรือนทองคำนะคะ เป็นทองคำ 75% ทองคำขาว วงนี้สวยใหญ่แล้วก็ดูเด่นมากๆนะคะ เม็ดทับทิมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เจียหลังเบี้ยคือเม็ดใหญ่แล้วก็สีสวยเนื้อแบบสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะล้อมด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่น้ำประมาณ 9798 สวยแล้วก็ขาวเล่นไฟทุกเม็ดแบบนี้ค่ะ ตัวเรือนทองคำขาวนะคะ ทองคำหนาแข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้แล้วก็ไม่มีตำหนิด้วยนะคะ วงนี้สวมใส่ดูโดดเด่นมากๆ ท่านใดชอบนะคะ รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นแหวนรูปอักษรตัว R ค่ะ ที่ประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.11 กะรัตหรือ 11 ตังค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.85 กรัม ไซส์แหวน 52.5 ขนาดหน้ากว้าง 0.5 คูณ 0.8 เซนติเมตรนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอเสนอราคาวงนี้นะคะ เอาไปเพียง 11,950 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชื่อตัว R นะคะ คนชื่อ R หรือว่าเป็นอักษรที่นำหน้าด้วยชื่อ R เนี่ยพลอยแนะนำเลยนะคะ วงนี้สวมใส่ติดนิ้วมือได้เลยนะคะ ดูน่ารักมากๆเลย เพชรนะคะที่ประดับนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำระดับประมาณ 9798 สวยขาวใสเล่นไฟวิบวับแบบนี้เลยนะคะ ตัวเรือนทองนะคะ ตรงรอบวงเนี่ยจะเป็นงานขัดทรายนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นงานขัดเงานะคะ ลูกค้าไม่มีตำหนินะคะ วงนี้แข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้ค่ะ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าสามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นงานแหวนเพชรชูนะคะ เพชรเม็ดเดี่ยวสวยงามนะคะ วงนี้คือน่ารักมากๆเลยค่ะ สวมใส่แบบว่าติดนิ้วมือแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นงานแหวนมั่นแหวนแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่แบบกำลังอยู่ในช่วงวาเลนไทน์หรือกำลังแต่งงานใกล้ช่วงนี้นะคะ แบบหาแหวนแต่งงานที่ในงานที่งบแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพลอยแนะนำวงนี้เลยค่ะ เพราะว่าดูใหม่มากๆนะคะ แทบจะดูไม่มีตำหนิเลยเหมือนจะไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้ด้วย ท่านใดชอบนะคะ รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวงถัดมานะคะเป็นงานแบบว่าแหวนเพชรกระจุกนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าดูไกลๆจะคือดูเหมือนตรงกลางเป็นเม็ดเดี่ยวเม็ดใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ทั้งหมดนะคะ วงนี้นะคะคือสวยมากๆนะคะ เพชรคือน้ำขาวสวยเล่นไฟวิบวับแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเพชรกระจุกตรงกลางนะคะ แบบนี้แล้วก็มีบ่าข้างนะคะแถวแถวเดียวนะคะ แบบนี้เลย เพชรจะไซส์เล็กนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าอยู่รวมๆกันนี่คือเล่นไฟตาแตกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ งานทองแข็งแรงค่ะ ปรับไซส์ได้แต่อาจได้ไม่เยอะนะคะ วงนี้อาจจะปรับได้ประมาณ ถึง 53 นะคะ ลูกค้าเพราะว่าวงนี้จะไซส์ 51 เนาะหรือว่าสามารถลดไซส์ก็ลดไซส์ได้เลยนะคะ วงนี้ไม่มีตำหนิด้วยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นงานแหวนเพชรชูนะคะ งานเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ แต่มีเพชรบ่าข้าง คือเพชรตรงกลางนะคะ น้ำขาวสวยเล่นไฟมากๆ แล้วก็เม็ดใหญ่มากค่ะ เพราะว่าน้ำหนักอยู่ที่ 0.35 กะรัตนะคะ หรือ 35 ตังค์เลยค่ะ เพชรเม็ดเดี่ยว ส่วนเพชรที่เป็นบ่าข้างนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.10 กะรัตค่ะ หรือ 10 ตังค์ค่ะ ทั้งหมดอยู่บนตัวเรือนทองคำ 75% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.38 กรัม ไซส์แหวน 48 ขนาดหน้ากว้าง 1.5 คูณ 0.5 เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 36,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะเพชรน้ำขาวสวยใสเล่นไฟมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเรือนทองนะคะก็หนาแข็งแรงด้วยนะคะ สามารถปรับไซส์ได้ไม่มีตำหนิเลยค่ะ เพชรตรงกลางนะคะ อย่างที่บอกค่ะ น้ำเพชรคือขาวมากแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ 35 ตังค์เลย เป็นการฝังแบบหนามเตยสีด้านนะคะ วงนี้สามารถใส่เป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเล็กไปปรับไซส์ได้เลยค่ะ รอปรับไซส์ประมาณ 1-2 วันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบรีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะจะเป็นงานแหวนหัวโยกค่ะ แล้วก็มีเพชรประดับ 1 เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ 0.04 กะรัตค่ะ หรือ 4 ตังค์นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 75% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 3.58 กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง 0.5 คูณ 1.0 เซนติเมตรค่ะ ไซส์แหวนคือ 53 วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 19,850 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นรูปหยกนะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามเนื้อธรรมชาติเลยนะคะพลอยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรูปทรงไงแต่เหมือนเป็นรูปกบนะคะ ลูกค้าเหมือนจะเป็นหน้ากบแบบนี้นะคะ ส่วนเพชรนะคะก็คือจะเป็นกบคาบเพชรนั่นเองอ่ะแบบนี้นะคะเพชรก็คือเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ เพชรเกสรสมัยใหม่นะ ตัวเรือนทองนะคะฉลุลายตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะคะ เป็นงานทองฉลุลายก็คือจะมีฉลุลายเป็นเกลียวคลื่นนะคะสองข้างด้านข้างนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทองแข็งแรงหนานะคะ สามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะ ไม่มีตำหนินะ อาจจะมีร่องรอยนะคะ แบบนี้นิดหน่อยนะคะ แต่อยู่ใต้ท้องแหวนไม่มีส่งผลกับการใช้งานเนาะเวลาสวมใส่นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหยก2สีนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวแต้มเขียวแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวงนี้นะคะจะเป็นงานแหวนหัวพลอยสตาร์นะคะ อมม่วงแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเพชรนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ประดับอยู่ตรงบ่าข้าง2แถวแบบนี้นะคะ เพชรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 0.30 กะรัตค่ะ หรือ 30 ตังค์นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 75% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 9.12 กรัม ไซส์แหวนคือ 61 หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ วงนี้ค่ะพลอยขอปล่อยให้ลูกค้าเอาไปเพียงนะคะ 24,950 บาทเท่านั้นนะคะพลอยชอบมากเลยนะคะ ตรงหัวพลอยเนี่ยเป็นพลอยสตาร์แบบนี้นะคะ เนื้อสีใสแล้วก็ดูเล่นเงาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยสวยมากๆ สีอมม่วงๆนะคะ แบบนี้เทาอมม่วง แล้วก็เป็นการฝังแบบหนามเตยสีด้านนะคะ เพชรเกสรที่2แถวนะคะ เป็นเพชรสมัยใหม่น้ำประมาณ 9798 ตัวเรือนทองคำก็แข็งแรงหนาไม่มีตำหนิปรับไซส์ได้นะคะ แบบนี้เลย วงนี้เรียกได้ว่าสวยครบสมบูรณ์แน่นอนค่ะ ใครชอบนะคะ รีบแคปรูปเลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้นะคะที่สามารถทำเป็นเข็มกลัดได้ด้วยนะคะ ล้อมด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 0.48 กะรัตเลยค่ะ 48 ตังค์นะคะ ตัวเรือนนะคะเป็นงานทองปาหาทองโบราณค่ะ สวยงามมากๆ น้ำหนักอยู่ที่ 5.75 กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 2.3 คูณ 4.0 เซนติเมตร ชิ้นนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง 22,950 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปใส่เป็นรูปนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ สามารถทำเป็นจี้ได้นะคะแล้วก็ทำเป็นเข็มกลัดได้ด้วยนะคะก็คือถ้ามีลูกค้านะคะมีเป็นพระทองคำหรือว่าเป็นล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสวมใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะเพชรนะคะก็คือล้อมรอบนะคะแบบนี้เพชรน้ำขาวสวยใสมากๆนะคะเล่นไฟมากๆเลยวิบวับนะแล้วก็ตัวห่วงนะคะก็ใหญ่นะคะลูกค้า สามารถสวมใส่กับสร้อยคอทองคำได้เลยนะแบบนี้เลยงานเรือนทองปาหะก็แข็งแรงนะคะแบบนี้ท่านใดชอบนะคะมีเพียง1ชิ้นเท่านั้นด้วยนะคะที่หลุดมาแบบนี้เนี่ยถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะรีบแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเข็มกลัดนะคะที่สวยมากๆแล้วก็ดูวิจิตรอ่อนช้อยมากๆค่ะตัวเรือนทองคำทั้งหมดนะคะเป็นงานทองปาหะทองโบราณนะคะแต่ตัวดอกไม้นะคะสีทองตรงนี้เป็นทองคำ 75% ค่ะแล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะน้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 0.90 กะรัตค่ะหรือ 90 ตังค์เลยนะคะส่วนน้ำหนักทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 13.57 กรัมค่ะขนาดหน้ากว้างนะคะ 4.0 คูณ 6.5 เซนติเมตรวันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 34,950 บาทเท่านั้นค่ะชิ้นนี้นะคะสวยใหญ่แล้วก็ดูโดดเด่นแน่นอนนะคะเป็นงานเข็มกลัดแบบนี้เลยงดงามมากๆเลยนะคะลูกค้าเพชรนะคะที่ประดับทั้งหมดเนี่ยเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่น้ำขาวสวยใสเล่นไฟวิบวับแบบนี้เลยค่ะพลอยบอกได้เลยนะคะชิ้นนี้ถือว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะแบบนี้เลยท่านใดชอบนะคะรีบเลยค่ะแคปรูปนี้นะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะมีเพียง1ชิ้นเท่านั้นด้วยนะคะหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ไม่มีตำหนิด้วยนะคะพลอยลืมบอกคือชิ้นนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะเหมือนงานมือหนึ่งเลยค่ะลูกค้าอย่าพลาดนะคะพลาดแล้วพลาดเลยเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใน